สาขาวิชาพุทธศาสนศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขอแสดงความยินดีกับนายธนวัฒน์ ดงชมภู ศิษย์เก่าสาขาวิชาพุทธศาสนศึกษารุ่นที่หนึ่ง ที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งจากการสอบแข่งขันได้ เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โดยสอบไล่ได้ลำดับที่ หกสิบ กสจ สกลนคร ได้บรรจุเป็นข้าราชการครูในการเรียกบรรจุรอบที่ห้า เลือกบรรจุเป็นข้าราชการครู ณ โรงเรียนบ้านหนองทมท่ากระดัน ตำบลดงหม้อทอง
จากแหล่งแห่งเมืองหญิงกล้า
อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
ภูมิปัญญาที่เลื่องลือไกล
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม
ตำนานจากที่ราบสูงแผ่นดินทองทุ่งตะโกราย
โดยกำหนดรายงานตัวในวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สีเขียวเหลืองที่คุณ
ณ ห้องพระธาตุเชิงชุม ชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังใหม่
ใต้ร่มครูพลิ้วช่อชูใบ
และจะปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ช่วยประจำโรงเรียนบ้านหนองทมท่ากระดัน
คือภาพความจำยิ่งใหญ่ ที่เห็นมานา
ตำบลดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครต่อไป
น ดังลำตะคอง ไหลลงไปตามกาลเวลา แต่ไม่เคยลืมความเป็นมาว่าพวกเรานั้น อยากยืนเติบโตมาภายใต้ฟ้าตะวันสีทอง ราชพฤกษ์และลำตะคองยังกูร้องเรียกเธอกับฉัน ราชภัฏราชสีมา สานสัญญาและสายสัมพันธ์ ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป